ใครชอบกินก๋วยเตี๋ยวโบราณ แถมได้กากหมูเยอะๆ ต้องมาร้านนี้เลย คือตามหามาหลายที่มากเห็นที่นี่แล้วคือได้กากหมูเยอะแบบจัดเต็มขนาดนี้ ก็ต้องแวะแล้วไหม ที่สั่งมาก็คือตามนี้เลย มีบะหมี่โคตรกากหมู บะหมี่เกี๊ยวหมูแดง เกี๊ยวต้มยำ แล้วข้าวหมูกรอบหมูแดง ในร้านก็มีทั้งเมนูก๋วยเตี๋ยวและเมนูข้าวเลยนะ มาลองชิมชามแรกกันเลย ชามนี้เป็นบะหมี่โคตรกากหมู เส้นคือเหนียวหนึบมาก เต็มปากเต็มคำสุด คือที่ร้านเขาเอาแบบไม่อวยเลยนะ คืออร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลย เพราะปกติเป็นคนที่ติดเครื่องปรุงมากๆ แต่มากินที่นี่คือไม่ต้องปรุงเลยอะทุกคน คือมันอร่อยแบบอธิบายไม่ถูกอะต้องมาลอง แต่แนะนำให้กินก่อนปรุงรับรองความแซ่บบอกเลย ชามนี้ก็เป็นบะหมี่เกี๊ยวหมูแดง แล้วดูเกี๊ยวเขาดีคือใหญ่มากเต็มปากเต็มคำสุดๆ มาถึงชามที่สามอันนี้ก็คือเกี๊ยวต้มยำนะทุกคน บอกเลยชามนี้คือแซ่บมาก รสชาติก็จะเหมือนบะหมี่โคตรกากหมู แต่ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือมีเกี๊ยวชิ้นใหญ่แบบนี้เลย ก็คืออร่อยไม่แพ้กันเลยอะทุกคนทั้งสามชาม ยังไม่หมดร้านนี้เขามีข้าวหมูแดงด้วยนะ อันนี้คือเป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบ หมูแดงชิ้นใหญ่ๆกับน้ำราดฉ่ำๆบอกเลยว่าเด็ด ใครอยากจะลองตามมากิน มาที่สาขานวมินทร์หน้าตลาดปัฐวิกรณ์